การดูดเสมหะในปากจมูกผู้ป่วยเด็ก วัตถุประสงค์ 1. เพื่อช่วยดูดเสมหะในผู้ป่วยที่ไม่สามารถขับเสมหะได้เอง 2. เพื่อป้องกันการอุดกั้นทางเดินหายใจ 3. เพื่อให้ทางเดินหายใจโล่งและหายใจได้สะดวก 4. ป้องกันการสำลักสารคัดหลั่งเข้าสู่ทางเดินหายใจ 5. ป้องกันและช่วยลดภาวะการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจ อุปกรณ์ 1. Stethoscope 2. เครื่องดูดเสมหะต่อสายยาง 3. Fingertip 4. ถุงมือปลอดเชื้อ 1 ข้าง 5. ถุงมือสะอาด 1 ข้าง 6. แมส 7. สายดูดเสมหะหรือสาย suction ขนาดต่างๆที่สะอาดปราศจากเชื้อ ขั้นตอนการปฏิบัติ ขั้นการเตรียม 1. ตรวจสอบชื่อนามสกุลของเด็กและแผนการรักษาของแพทย์ 2. อธิบายบิดามารดา รวมทั้งตัวเด็กเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ ขั้นตอนการทำ และเปิดโอกาสให้ซักถาม เพื่อคลายความวิตกกังวล ช่วยเพิ่มความร่วมมือที่ดี 3. ประเมินความจำเป็นของการดูดเสมหะ โดยการฟัง breath sound ของผู้ป่วย ควรดูดเสมหะเฉพาะเมื่อมีเสมหะในทางเดินหายใจเท่านั้น เพื่อลดอาการบาดเจ็บต่อเยื่อบุทางเดินหายใจโดยไม่จำเป็น ขั้นปฏิบัติการ 1. ล้างมือให้สะอาดและผูกแมสเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อ 2. ทำการ restrain โดยการห่อตัวหรือผูกยึดแขนเด็กในกรณีที่ผู้ป่วยเด็กไม่ให้ความร่วมมือ เพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวและช่วยให้ดูดเสมหะได้เร็วขึ้น 3. จัดท่าผู้ป่วยให้เหมาะสม โดยการใช้ผ้าหนุนใต้ไหล่ให้คอแหงนเล็กน้อย เพื่อให้ทางเดินหายใจอยู่ในลักษณะตรง ช่วยให้ระบายเสมหะออกได้สะดวกขึ้น 4. สวมถุงมือสะอาดในมือข้างที่ไม่ถนัด แล้วสวมถุงมือที่ปลอดเชื้อในมือข้างที่ถนัด แล้วหยิบสายดูดเสมหะปลอดเชื้อที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกินครึ่งหนึ่งของทางเดินหายใจเด็ก โดยเด็กแรกเกิดถึง 18 เดือนนั้น ให้ใช้สายขนาด 6-8 เฟรนช์ เด็กอายุ 18 ถึง 24 เดือน ให้ใช้สายขนาด 8-10 เฟรนช์ เด็กอายุ 2 ปีถึง 4 ปี ควรเลือกใช้สายขนาด 10-12 เฟรนช์ เด็กอายุ 4 ปีถึง 7 ปี ควรเลือกใช้สายขนาด 12 เฟรนช์ เด็กอายุ 7 ปีถึง 10 ปี ควรเลือกใช้สายขนาด 12-14 เฟรนช์ 5. ต่อสายดูดเสมหะเข้ากับสายจากเครื่องดูดเสมหะ ซึ่งถืออยู่ในมือข้างที่ใส่ถุงมือสะอาด 6. เปิดเครื่องดูดเสมหะและตรวจสอบ Negative Pressure โดยการลองใช้หัวแม่มืออุดบริเวณรูของ Fingertip แล้วทำการเปิด Pressure ให้เหมาะสมตามช่วงอายุ โดยเด็กเล็กให้ใช้ขนาด 60 ถึง 100 มิลลิเมตรประหลอด และเด็กโตให้ใช้ขนาด 100 ถึง 120 มิลลิเมตรประหลอด การที่เราใช้ pressure ในระดับที่สูงเกินไป อาจจะทำให้เกิดแผล หรือมีเลือดออกในเยื่อบุทางเดินหายใจได้ 7. ประเมินความลึกของสายดูดเสมหะ โดยทำการวัดจากปลายจมูกถึงติ่งหู ซึ่งในระยะนี้จะทำให้สายลงไปลึกถึง pharynx พอดี 8. กระตุ้นให้เด็กสูดหายใจเข้าลึกๆ ประมาณ 3-5 ครั้ง ในกรณีที่เด็ก on ออกซิเจนอยู่ ให้เพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนเป็น 100% ก่อนที่จะทำการดูดเสมหะเสมอ เพื่อเพิ่มระดับออกซิเจนให้สูงขึ้น ช่วยป้องกันภาวะพร่องออกซิเจนขณะดูดเสมหะได้ 9. ใช้มือข้างที่สวมถุงมือสะอาดประคองหน้าเด็กเพื่อให้หน้าเด็กอยู่นิ่ง จะได้ทำการใส่สายได้ง่ายและตรงตำแหน่ง 10. ทำการใส่สายดูดเสมหะทางจมูกหรือปาก โดยทำการหยุดการทำงานของเครื่องดูดเสมหะไว้ก่อน โดยการเปิดรูของ fingertip หรือหักปลายสายก็ได้ เมื่อใส่สายถึงระยะที่ประมาณไว้แล้ว ปล่อยให้เครื่องดูดเสมหะทำงาน โดยการปิดรูของ fingertip หรือปล่อยมือที่หักสายออก 11. ดึงสายดูดเสมหะขึ้นอย่างช้าๆ ทำด้วยความนิ่มนวล และใช้เทคนิคปลอดเชื้อ ใช้เวลาแต่ละครั้งไม่ควรเกิน 10-15 วินาที 12. ปฏิบัติตามข้อ 10 ถึงข้อ 11 ซ้ำจนกว่าทางเดินหายใจจะโล่ง โดยเว้นระยะห่างแต่ละครั้งประมาณ 20-30 วินาที เพื่อให้ผู้ป่วยเด็กได้มีเวลาพักและหายใจได้เต็มที่ ขั้นสิ้นสุด 1. ใช้ stethoscope ประเมินเสียงหายใจเข้าออกจากปอดทั้งสองข้าง เพื่อประเมินว่าทางเดินหายใจโล่ง หรือยังมีเสมหะเหลือค้างที่บริเวณใดหรือไม่ 2. เก็บสายดูดเสมหะ ถอดถุงมือ ปิดเครื่องดูดเสมหะ และเก็บอุปกรณ์ 3. กระตุ้นให้เด็กสูดหายใจเข้าลึกๆประมาณ 3-5 ครั้ง ในกรณีที่เด็กทำได้เอง หรือให้ออกซิเจน ในกรณีที่เด็กให้ออกซิเจนอยู่ ควรเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนให้เป็น 100% จนกว่าเด็กจะหายเหนื่อย 4. ล้างมือให้สะอาด 5. จัดท่าผู้ป่วยให้อยู่ในท่าที่สุขสบาย ข้อควรระวัง ควรทำการดูดเสมหะเมื่อกระเพาะอาหารว่าง อาจทำการดูดเสมหะก่อนอาหาร หรือหลังจากที่เด็กรับประทานอาหารไปแล้วมากกว่า 1-2 ชั่วโมง เพื่อลดอาการสำลักจากการอาเจียน ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น 1. มีการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อทางเดินหายใจ 2. เกิดภาวะพร่องออกซิเจน 3. ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง 4. อาจทำให้เกิดหลอดลมหดเกร็งได้ 5. เกิดภาวะปอดแตกหรือปอดแฟบ 6. หัวใจเต้นผิดจังหวะ 7. ความดันในกะโหลกศีรษะสูง และ 8. อาจมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นได้